สวัสดีค่ะ หลังจากที่สุบานะคะให้ดูภาพต้นไม้นะคะที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านสุบาไปแล้วค่ะ คราวนี้ค่ะสุบาก็จะพาทุกคนนะคะเดินทางไปพร้อมกับสุบาค่ะ ไปดูนะคะความสวยงามของต้นไม้ค่ะว่าเวลาเขาเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีพร้อมกันทีเดียวเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ มันสวยงามขนาดไหนนะคะ คือฤดูเนี้ยค่ะเป็นฤดูที่ เป็น favorite ของสุบามากๆเลย คือแบบชอบมากๆนะคะ เป็นเดือนเกิดของสุบาด้วยนะคะ เป็นเดือนเกิดของคริสด้วย แล้วก็เป็นเดือนที่สวยงามที่สุดค่ะ โดยเฉพาะในปีนี้นะคะ เพราะว่ามีแต่ฝนตกเยอะเนาะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีลม ดังนั้นนะคะ ใบไม้เนี่ยที่ค่อยๆเปลี่ยนสีเนี่ย เขาก็ไม่ได้หล่นลงมานะคะ คือปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็คือ ฝนมาด้วย ลมมาด้วยนะคะ ก็ทำการกระโชกให้ใบไม้ค่ะ เขา หล่นลงมานะคะ ส่วนใบไหนที่ยังคงทนอยู่เนี่ย ก็อยู่ต่อไป มันก็เลยแบบดูเป็น เขาเรียกไงอะ เหมือนหนูแทะอะค่ะ แหว่งตรงนั้น แหว่งตรงนี้นะคะ แต่ว่าปีนี้ฝนมาอย่างเดียว ลมไม่มี ใบไม้นะคะ ยังอยู่บนต้น ครบนะคะ ก็เลย เห็นเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็ประทับใจแบบนี้ค่ะ ก็เลยนำมาให้ดูนะคะ แต่ว่าหลักวิธีการดู วิดีโอคลิปนี้นะคะ สุบาขอเตือนไว้ว่าอย่าดูตรง เขาเรียกนะ ตรงด้านล่าง ให้โฟกัสอยู่ตรงกลางแล้วก็ตรงบน <laughs> นะคะ มันจะได้รู้สึกแบบว่าไม่เวียนหัวนะคะ ก็พยายามเก็บภาพมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อให้เห็นบรรยากาศความสวยงามที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ใครดูจบนะคะ จนถึง 3 นาทีนี่คือเก่งมากๆนะ โอเค เดี๋ยวสุบาไปก่อนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย